มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ว่าไงนะ
ให้ช่วยไหม
ค่ะ คงต้องให้ช่วยแล้วล่ะ
เสียงเหมือนเครื่องไม่มีน้ำมันเลย
เหรอ
อาจจะเป็นเพราะโซลินอยไม่ทำงาน ไหนขอดูซิป้อนไฟเข้าไปได้ไหม
นึกไงถึงมาคิวบา
ก็เหตุผลเดียวกับที่ใครๆมาคิวบานั่นแหละ วัฒนธรรมผู้คนความงาม แล้วคุณล่ะนึกไงมาคิวบา
งาน
คงจะเป็นงานที่ชิลมากเลยสิ
ฮันนีมูนเป็นไงบ้างล่ะดอม
ตัวรีเลย์น้ำมันหายไป
รู้แล้ว
ผมก็ชอบเล่นเกมนะ ฟันตัวแม่มาเยอะแล้ว แต่พอดีผมกำลังรีบถ้ามีอะไรก็พูดมาเถอะ
โอ้เกมนี้ไม่เหมือนเกมไหนรับประกันได้เลย
ผมชอบลิขิตชะตาตัวเอง
เว้นวันนี้
เอาละลุยเลยหนูหมูลุยเลยลุยสองนาทีสุดท้าย
กองเชียร์แจ่มแท้
ใช่ผู้แม่แม่มาให้กำลังใจลูก
จำนวนแม่มากกว่าเด็กซิ
ครับผมเมืองนี้แฟนบอลเยอะลุยเลยหนู
สรุปข่าวนายถูก อาวุธ อี เอ็ม พี เดโมคลีเจ็ดหายไปในอ่าวเปอร์เซียพ่อค้าอาวุธพวกปาเลสไตน์ได้ไว้ที่เบอร์ลินมาเลย
โฮยมายาอย่าปล่อยให้ฝ่ายผ่านได้วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เจ้าหน้าที่ฮอปมันคืออาวุธมหาปลัยระดับสี่รู้ไหมกำลังเสี่ยงกับอะไร
โยนเลย นั่นวิ่ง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 รู้รู้ดีเลยว่ากำลังเสี่ยงอยู่กับอะไรโอเคถ้าทีมมังกรแดงของฉันพลาดท่าแพ้ทีมผีเสื้อชมพูก็คือต้องชวดแชมป์ ต้องปลอบเด็กผู้หญิงร้องไห้ตั้งยี่สิบคนซึ่งนั่นก็คือนรกเพราะจะต้องเสียเวลาอย่างมหาศาลพาไปนั่งกินไอติมเสียเวลาพาไปดูคอนเสิร์ตเทเท
เทเท
สู้ เทเลอร์สวิฟต์ไงเล่า ไม่รู้จริงอ่ะดึงสติก่อนเลยสู้เขาลูก
งานนี้ต้องพึ่งนาย
จะบอกอะไรให้นะ มีสิ่งเดียวที่ฉันรักมากกว่าการช่วยชีวิตคน ก็คือลูกสาวฉัน ฉะนั้นถ้าตอนนี้ยังไม่เลิกพร่ำเรื่องรัฐบาลบ้าบอนี่แล้วหันมาทุ่มแรงใจเชียร์รวมทั้งให้เกียรติทีมมังกรแดงแล้วก็ฉันจะให้ลูกทีมทั้งยี่สิบเข้าแถวเตะพามาเทเทนาย
มังกรสู้ๆ
แรงนะเหลือเฟือเว้ย
งั้นตอนนั้นมันหายไปไหนตอนที่โดนฉันอัดสเละในห้องทำงานนาย
เหรอ สันดานคนอังกฤษชอบบิดเบือนประวัติศาสตร์
ที่รู้แน่คือไม่ใช่ฉันว่ะที่โดนจับโยนจากตึกชั้นสี่
โดดเว้ยฉันโดดต่างหากลงไปจากชั้นสี่เพื่อช่วยชีวิตคู่หู เพราะที่บ้านฉันสู้แล้วไม่เอาเปรียบใครโดยใช้ระเบิด
เออขำว่าเพราะที่บ้านฉันมันมาสู้กันเขาไม่ให้ผู้หญิงมาช่วย แกเชื่อจริงๆเหรอว่าถ้าซัดกันซึ่งๆหน้าเนี่ย ชกกันได้หมัดรุ่นๆแล้วจะชนะฉัน
ฉันจะบอกให้เลยนะ ฉันกับแก ตัวต่อตัวไม่มีการหมาหมู่ ฉันจะรัวหมัดตะบันหน้าแก ยิ่งกว่ารัวกลองยาวซะอีก
หวังว่าสักวันคงได้วัด
ไงมั่งน้องหนู
หาทอเรตโต้อยู่ แต่ว่าได้สองสามนาทีถ้าจะให้ช่วยส่งแกเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
เดี๋ยว เจอตรงกันอีกคนที่ฮ่องกง
ที่ปักกิ่งและก็โซล
โตเกียวด้วย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดง่ายๆก็อาจจะได้เรื่องได้นะการจะให้ตาเทพเจอตำแหน่งปิงปลอมพวกนี้ แปลว่าต้องใช้โครงข่ายฟรีรีเลย์
นี่เลยคู่เสีย
นั่นคือต้องผ่านตัวสุ่มตำแหน่งซิงสัญญาณ
ซึ่งมันย้อนสัญญาณได้
ถ้าแกะรอยกลับไปต้นทางสัญญาณเราก็จะเจอดอม
ลองดูเลย
เอาเราไม่อยู่ในจีน หรือรัสเซีย
แต่ตอนนี้เรามีรอยของรถ
ซึ่งต้องรีบเก็บ Data พี่แกให้ได้ก่อนที่จะถูกลบจากเน็ต
ตัวเลขเนี่ยอาจจะเป็นเบอร์บัญชีธนาคารทำไมเราไม่ลอง
เลขลองติจูด จากที่ดอมจู่โจมขบวนของรัสเซียน่าจะเป็นในรัสเซียเอาแผนที่ขึ้นเลย แจ๋วมาดูกันว่าเป็นที่ไหนได้บ้าง
เมืองยาตาโพทาวาชื่อเหมือนยำอักษรมั่วๆ
เรือดำน้ำรัสเซียรหัสยิงนิวเคลียร์ฟังแล้วงานนี้ไม่ว่าทำอะไรก็เหมือนชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้
ฟังแล้วยังไงแกก็คงได้แค่อันดับสิบเอ็ดว่ะพวก
แกนั่นแหละฟังแล้วมันเปลี่ยนไปนะตั้งแต่หนวดทะลุหน้าด้านๆขึ้นมาได้
ฉันเชื่อว่านี่คือผู้ก่อการร้ายไซเบอร์ที่ชื่อไซเฟอร์
เดี๋ยวผิดแล้วไซเฟอร์เป็นองค์กรต่างหากไม่ใช่บุคคล
แหล่งข่าวเราบอกเป็นบุคคล
หล่อนต้องการอะไร
ไม่มีใครรู้ ไซเฟอร์เหมือนพระเจ้าที่ลงเล่นไซเบอร์พวกเขาเอ้ยนางชักใยระบบต่างๆในโลกจากเงามืดทุกที่ที่แฮ็กได้คือที่ของนาง
แต่ที่เจ็บคือเราจะไม่พบร่องรอยเธอในไซเบอร์เลย
ถือเป็นหนึ่งในผีสาวที่น่ากินมากถ้าใครเจอตัวแล้วก็ฝากขอไลน์ด้วยนะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เป็นคนสายหาเว้ยไอ้
พูดอย่างนี้แล้วกันกลุ่มแฮกเกอร์แอนอนิมัสที่ชาวโลกกลัวยังไม่กล้าแหยมกับไซเฟอร์ฉันไม่รู้จักดอมดีเท่าคุณนะแต่ถ้าดูจากข้อเท็จจริง ดอมลักลอบสื่อสารในทางลับแบบเข้ารหัสกับบุคคลปริศนาบางคน เขาเล่นงานฮอป ฉก อี เอ็ม พี ไปหายเข้ากลีบเมฆ
ที่จะบอกคือ
หรือเราควรพิจารณาตามความจริงตามฮอปว่า
เลตี้
ก่อนเธอจะตัดสินดอมอย่าลืมว่าที่เธอยังหายใจอยู่เพราะเขาช่วยชีวิตไว้
ยอมให้ชนแล้วชิ่งง่ายๆงั้นเลยเหรอ แบบแค่ถามดูนะ ดูรุนแรงอยู่นะ แบบทำอะไรเมียไปด่าแล้ว โดนว่า
โว้วโว้วโว้วกุญแจมืออะไรใส่ทำไม
ใช้อำนาจในทางมิชอบ
ก็คุณสั่งให้พามา
แต่ไม่ได้สั่งให้ ปลดออกเลย
สรุปว่าเราอยู่ไหนก็ไม่รู้กับใครก็ไม่รู้ นั่งอยู่นี่มาสี่ชั่วโมงหิวซี่โครงบานแล้วคนอื่นเอาไงก็เชิญฉันไปก่อนนะ
อย่าออกไปดีกว่า
มีอะไร
ก็ผลจากงานที่เบอร์ลินของพวกนายทุกคนขึ้นเป็น top สิบ ของโจรที่โดนหมายหัว
top สิบ
อืม
น่าภูมิใจ
อ้อเออเว้นนายโรมัน
หมายความว่าไง
โดนตัดพอดีนายอันดับสิบเอ็ดเลย
ฉันหลุดโผ
อืม ใช่
จะเป็นไปได้ยังไง แล้วใครได้อันดับเท่าไหร่กันมั่ง
หกแปดเก้าสิบ
เธอที่สิบเพิ่งจะเข้าวงการเธอได้ที่สิบเลยเหรอ
อืม
ความสวยก็เต็มสิบ <laughs> ว้าว
อืม คืองี้นะก่อนอ้วกจะทะลักเต็มปากขอถามก่อนเลยเรามาที่นี่ทำไม
ถามได้เข้าเป้าโรมัน มาดูเลย โถ่เว้ย ทนลบหมด ยึดตาเทพ สิ่งเดียวที่หาตัวพวกนั้นได้ เราหมดสิ้นทุกอย่าง
ไอ้โกะ
เดี๋ยวนั่นไม่ใช่ชื่อผม
โนบอดี้น้อย
อย่ามาเรียกอย่างนั้น
โอ้งั้นเอาชื่อนี้แหละ
เด็กใหม่เพิ่งมาร่วมงานดูคดีนี้ด้วยกัน
มิสเตอร์โนบอดี้กับผมได้รับอำนาจให้พาคุณออกไปแค่คุณยอมตกลงตามเงื่อนไขก็ได้ออก
ไอเด็กฝึกงานนี่หมายถึงเงื่อนไขอะไร
ยอมรับผิดทุกคดีที่เบอร์ลินทั้งกบฏจารกรรมข้ามชาติและทำลายทรัพย์สินของทางราชการเป็นจำนวนมากยอมรับผิดก็ปิดคดี
แล้ว
แล้ว ดี เอส เอส ก็ขึ้นบัญชีดำนายเอาใจเยอรมัน
เป็นอาชญากรแบบเป็นทางการ
พอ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 ไปฝึกวิธีพูดมาใหม่เลยแบบไม่เป็นทางการ คือมุดลงดิน มาทำงานกับฉัน
ฉันไม่ใช่อาชญากร
เลิกอ่ะนะก็แค่หน้าฉาก
จะไม่มียอมรับผิด ไม่มีตกลงกันหลังฉากพลาดท่าเข้ามาเองก็หาทางออกเองก็รู้อยู่แล้วเนี่ย
ก็รู้บอกมาแล้วด้วย ไงเจอกับตัว ขอให้ศาลเข้าข้างนะน้องนายโอเว่นใครจะไปลืมลงนะ <laughs> อดีตมหาโจรน่ะตอนนี้เป็นแขกรับกรรมอยู่ในคุกลี้ลับหฤโหด
ไซเฟอร์หักหลังทิ้งน้องฉันให้ตายมีโอกาสเอาคืนที่ไหนฉันจะไปที่นั่นไอ้ขี้โม้
เอาคืนอะไรเอาตัวให้รอดจากตีนฉันก่อน
เดี๋ยวนี่นี่นี่วิธีหาตัวไซเฟอร์ได้เร็วสุดคือผ่านทอเรโตและนอกจากฉันโลกนี้ก็มีอีกสองคนที่เคยแกะรอยหาตัวทอเรโตได้สำเร็จมาแล้วซึ่งขอโทษทั้งคู่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าฉันฉะนั้นจะชอบหรือไม่นายสองคนก็ต้องร่วมมือกัน ไม่ตอบถือว่าตกลง
ดูยิ้มเขาสิ ชอบจังเวลาเธอยิ้ม
ก็ฉันสุขเพราะมีเธอ
อืมดูแล้วน่าจะเป็นสุขเพราะมาอยู่นี่มากกว่า เหมือนมันเป็นที่ของเธอ จำอีตานั่นได้ไหม ที่เขาได้รถซิ่งจากพ่อ
คนที่เอาเครื่องเรือมาใส่รถนั่นเหรอ
ใช่
<laughs> จำได้
นั่นแหละ คือแบบพอได้เห็นเขากับพ่อแล้ว
เออ
มันอดจินตนาการดูไม่ได้ว่าเธอจะเป็นยังไงเวลาเป็นพ่อคน <laughs> ไม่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 ใช่ไม่ได้ท้องซะหน่อย อืม
แล้วอยากมีไหมล่ะ
เธอกับฉันอยากได้ยังไงนั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือทำไมเราไม่เคยคุยเรื่องนี้กัน รู้นะนี่ใคร
เพราะรู้ถึงมาไง
รู้นะว่าฉันทำอะไรได้
เพราะรู้ถึงมาไง
ให้เวลาแค่ฉันจิบชาเสร็จ พอดีโคตรจะคอแห้ง
ผมเองก็รีบเหมือนกันเพราะงั้นผมไม่ทำให้คุณเสียเวลาแน่
อืมก็ลองสิ นายพรากทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าสำหรับฉันไปแล้วทอเรโตยังจะต้องการอะไรจากฉันได้อีก
ต้องการจะคืนให้คุณบ้าง
รู้ไหมฉันรู้สึกว่านายกำลังจะชี้ทางให้ฉันไปเสี่ยงดวงกับมฤตยูในทอเรโต
เพราะรู้ถึงมาไง
เป็นไงสนุกไหม ระเบิดแบบ concussion รุ่นต่อไป ปวนประสาทรับสัมผัส ไม่ต้องห่วงชั่วโมงเดียวก็หาย คิดว่านะ หวัดดีได้ขาน ดีใจที่ได้เจออีก <laughs> ดูสิดอม จากกันยังไม่ทันเผาผี ครอบครัวนายก็หาคนแทนแล้ว เลือกข้างผิดคิดจนตัวตาย เหมือนน้องชายนายจะฉลาดเลือกกว่านะ ฉลาดมากที่ต่อตาเทพเข้ากับเมนเฟรมชวนหงุดหงิดจนฉันต้องถ่อมาเก็บมันถึงนี่ แต่ก็ ไปกันเถอะ
จูบเมื่อกี้นี้คือให้เลตตี้ ให้ฉัน หรือว่าตัวเอง มันจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
จำเป็นอะไร ไม่มีอะไรที่จำเป็น ทุกอย่างคือทางเลือก ฉันแค่เลือกที่จะทำ นายเองก็เช่นกัน นายจะหยุดฉันก็ได้ แต่ก็เลือกจะไม่หยุด อยากรู้เลตตี้จะคิดยังไงนะ